สวัสดีค่ะ วันนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วเห็นไหมด้วยนะคะสองตัวนี้นะคะสองตัวนี้ก็คือเซรั่มนะคะ Love Skin ที่ช่วยนะคะให้หน้าเราขาวกระจ่างใสไร้ไฝฝ้านะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะซื้อนะคะ Love Skin เนี่ยทักได้เลยนะคะ Love Skin เขาการันตีอยู่ที่สามขวดถ้าไม่เห็นผลอะไรเลยยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์หนึ่งหน้าคุณต้องขาวขึ้นสองรูขุมขนคุณต้องเล็กลงสามสิวต้อง ยุบนะคะ สามสี่ฝ้าต้องจางลงนะคะส่วนนะคะครีมกันแดดปกติในท้องตลาดมีเยอะไหมเยอะมากนะคะตอนนี้พี่ต้องพัดลมเป่าข้างหลังเพราะว่าจะทาซ้ำให้ดูนะคะหนึ่งคือทาแล้วนะคะแล้วอยากทาซ้ำระหว่างวันทาได้เลยแต่ขออย่างเดียวอย่ามีน้ำอย่ามีเหงื่อบนใบหน้านะคะด้วยการทำแบบนี้นะคะทำแบบนี้คุณเอากระดาษทิชชู่มา ง่ายๆแบบนี้นะคะ แค่นี้นะคะเห็นไหมครีมกันแดดไม่ได้ออกเลยนะคะเอาแค่ เหงื่อออกเฉยๆและคุณก็สามารถทาซ้ำระหว่างวันได้เลยนะคะอันนี้พี่จะใช้แบบทดลองเนาะแบบกระปุก เห็นไหม มันสามารถซึมเข้าไปเลยได้เลยนะคะแล้วก็ใช้ได้ทุกสภาพสีผิวไม่ว่าผิวของคุณจะ ขาว ขาวน้อย <laughs> ขาวเยอะดำน้อยดำเยอะนะคะใช้ได้หมดเลยแล้วก็นะคะผู้หญิงผู้ชายใช้ด้วยกันได้นะคะวันนั้นพี่ให้สามีใช้นะคะหน้าเขาเปล่งขึ้นมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่กำลังมองหาครีมกันแดดที่เนื้อบางเบาแล้วก็สามารถตอบโจทย์คุณได้คือไม่ทิ้งคราบให้คุณรำคาญใจแล้วก็นะคะใช้ไปเรื่อยๆบอกได้เลยค่ะตัวเนี้ยใช้ไปสามเดือนหน้าคุณจะขาวกระจ่างใสขึ้นหนึ่ง step นะคะแล้วก็รูขุมขนก็เล็กลงด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณใช้คู่นี้คู่กันคุณว่ามันจะเป็น double ไหมล่ะเออนะคะซึ่งพี่ใช้ครีมกันแดดมาก่อนล่วงหน้าประมาณสามเดือนถึงมาเจอนะคะเซรั่ม Love Skin พอใช้ได้สามขวดเฮ้ยมันตอบโจทย์นะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหานะคะคู่ไหนที่ match กันพี่บอกได้เลยค่ะคู่นี้เลิศนะคะ คู่นี้เลิศจริงๆนะคะอ่ะขออนุญาตใช้สองมือเพราะมองไม่เห็นนะคะว่าเกรงเกียร์แล้วมันเนียนไหมนะคะมองไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่นตา นะคะอย่าลืมทาคอนะคะอย่าลืมทาคอเพราะฉะนั้น ใครที่สนใจสามารถทักไปที่เพจได้นะคะเพจชื่อนะคะพี่จิ๋มคนลุมนะคะ โอเคนะเออจำง่ายนะ ภาษาไทยเลยค่ะพี่จิ๋มคนลุมนะคะแค่นั้นเองทักไปที่เพจนะคะเดี๋ยวเราจะมีของนะคะแจกให้ด้วยนะคะใครที่ทักไปนะคะส่งชื่อที่อยู่นะคะเอาไว้ในเพจนะคะทัก inbox เดี๋ยวเรามีของให้มีของให้นะคะอาจจะเป็น ครีมบำรุงหรือว่าแมสหรือว่าฟ้าทะลายโจรนะคะเอาที่สบายใจอยากแจกตอนไหนก็แจกนะคะเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของพี่ผู้คนจะได้รับของขวัญโอเคเนาะไปแล้วไปแล้วไปจริงนะ ไปจริงๆแล้วนะ โอเคนะคะ เรามีสองไซส์คุณเลือกนะคะ ก็คือแบบทดลองกับแบบหลอดจริง เอาแบบทดลองไปใช้ก่อนเนาะว่าเราถูกจริตกับมันไหม ผิวหน้าเราตอบโจทย์กับเขาไหมนะคะ แต่เซรั่มโอเคเลย อ่ะ ไปละ ไปละค่ะ